ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะคะทางอ่า YouTube นะคะมณี channel นะคะ วันนี้นะคะแอดมินก็เอาภาพบรรยากาศสดๆนะคะ ที่เรือโบราณนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันอ่านัดปล่อยเลขน้องน้องแต้วนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี เนาะเรือโบราณนะคะ วันนี้ก็มีผู้คนนะคะเดินทางมากันเยอะมากนะคะ มารออ่าแนวทางตัวเลขของน้องแต้วกับอ่าแม่ร่างปู่อุดมนะคะท่านผู้ชมนะคะ หลังจากที่ให้แตกนะคะ สวัสดีค่ะ ให้แตกสามตัวตรงนะคะมณี channel นะคะจะจ้านะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี เนาะค่ะ หลังจากให้แตกสามตัวตรงนะคะ วันนี้ก็นัดปล่อยนะคะ วันที่ห้านะคะ เอฟ ซี นะคะ
ที่เดินทางมาก็สามารถเดินทางมาได้นะครับขอโชคขอลาภนะครับครับโชคลาภฮะครับโชคลาภมาขอเด้อนะครับนะครับมาเสริมบารมีนะครับ ให้เรือโบราณนะครับ พี่น้องมาหลายก็เป็นบารมีของเพื่อนนะครับเนาะ
แอดมินทำงานอยู่จ้า
นะครับเป็นบารมีนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับผม
ฮัลโหลจ้า
ครับเข้ามาแล้วครับขอคนละไลค์ขอคนละแชร์เด้อนะครับคนละไลค์คนละแชร์ครับคนละไลค์คนละแชร์นะครับพี่น้อง
อ่ากำลังมากำลังมาค่ะพี่
ครับคนละไลค์คนละแชร์นะครับ
พอดีแอดมินไลฟ์สดอยู่เนาะ
อ่าโชคลาภเนาะ
เดี๋ยวค่อยโทรเด้อค่ะเด้อ
อ่าพี่น้องเอาไป
ทำงานอยู่จ้า
ไปยังไงเพื่อนมองกันอ่ะไอ้โชคเพื่อนมาบ่ได้เด้อโอ้โหมาเสียดายหน่อยครับผมได้ยินข่าวว่าเจ้ามือพันเจ้าพันแดงอยู่ตอนนี้ โอ้คักเนี่ยแม่มื้อนี้แม่สิมามารับกองยาววะนี่ฮะ
ค่ะนี่นะคะ
บ่ได้ถือ
เอฟ ซี เนาะก็
บ่เคยเห็นเด้
ผู้คนเดินทางมาเยอะนะคะ
มาลำกันคักแล้วมื้อนี้เด้อ
อืม
บ่เออเออถึงแต่เพิ่นโผล่หัวขึ้นมาเพิ่นให้สามหนึ่งแล้ว
ฤาษี
แม่น
ฤาษีก็มา
เอาฤาษีก็มา
มาแล้ว
ฤาษีจากทางไหนเนาะ
ครับพี่น้องวันนี้อย่างครับข้างเด้อ
วันนี้คึกคักคึกคักเนาะคนหลายมาเลย
นะครับ real time real time นะครับพี่น้องทุกคนเอ้า
อ่า
เอฟ ซี ไข่ตัวนี้ฮะใครบ้างไงพัฒนาบ่ฮะ
ปิดทองปิดทองนะคะ แม่ มาจากทางไหนเนาะแม่ บ้านใหม่โหมาจากบ้านใหม่ชัยพจน์บ่โอ้เนี่ยปิดทองนะคะ มาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะวันนี้เนาะมาหลายผู้ข่าวบ่ค่ะถึงได้มาโอ้งวดผู้ข่าว
เอาสวยๆเอาสวยๆงามแน่นอน
ค่ะ จ้า จ้า ฮู้ข่าวว่าน้องแต้วสิมาปล่อยตัวเลขเนาะค่ะเนาะก็เลยได้มาแม่นบ่ค่ะ มามื้อนี้ขอให้มันๆเด้อแม่ จ้า
หลังกล้องหน้าโมได้ก็จะได้เห็นอยู่หน้ากล้องแล้วนี่ เออ มื้อนี้มื้อนี้ออกบทไปช่องเลยมื้อนี้ เอ้ยมันออกบทไปช่องเลย
ตั้งใจเวลาวิ่งมาถึงมา อะไรเด้อเนี่ยมาถวาย ขอโชคนำเด้อมื้อเนี่ย ตั้งใจแล้วว่าถึงมาก่อนอยู่
เอฟซีมาแต่มาแต่
แม่มาถ่ายขอทางแม่ถึงมาทางแม่ ขอทางตอนก่อนเด้อตอนก่อนก่อนอยู่
มีแต่ผู้โชคดีไม่ไม่ทูนเอฟซีมาแล้ว
สวัสดีจ้า
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ได้หลายบ่
ฮะ
ได้หลายบ่เหมือนกัน
ผมเพิ่นได้อยู่ผมบ่ได้
อืม
เอาคักๆบ่
ผม ผมเสียที่ซื้อ
เออ
อ่าตอนนี้กำลังนะคะคึกคักแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้
คึกคักมากจริง ๆ นะคะ
เนาะค่ะจะเดินทางมาที่แม่นี่ก็ได้ทั้งเต็งทั้งต้นเนี่ย
ไป
เรื่อยไหม
บ่
ได้ได้ไม่กินมาใส่อยู่
อ๋อ ได้มากินมาใช้อยู่
ไปแล้ว
มาห่วมบุญเพิ่นอยู่นี่
จ้า มื้อนี้มาเอาใหม่บ่ค่ะ
มาเอาไม้มาเดี๋ยวข่อยมาสามสี่รอบแล้ว
บ่
อุดมมันมาดี
มานะครับบรรยากาศ
อ๋อมานำกันบ่แม่ โอ้
บรรยากาศสดๆนะครับ
แสดงว่ามักคือกันเนาะแม่
กัน
จ้า
ถือว่าหันยี่สิบบาทบ่
ครับตอนนี้ใครที่จะเดินทางมานะครับมารอแนวทางของน้องแต้วแล้วก็แม่ล่าง
บ่ โอ้
ได้คือเอาอัน
ปู่อุดมที่จะมาขอโชคนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่เรือโบราณ
สิมาก่อนอยู่มา
วันนี้เดินทาง
มื้อนี้แม่สิมาฟ้อนพร้อมบ่
นั่งทันนะครับ ผมอยู่ใกล้เดินทางมาทัน
โอ้ ยังแข็งแรงแม่จักปีแล้ว
หรือว่าอยู่ใกล้อยู่ไกล
จักปีแล้ว
เดินทางมาได้วันนี้ก็ทั้งวันนะครับ
เจ็ดสิบหก
บ่ โอ้ยังแข็งแรงอยู่เนาะ ยังแข็งแรงอยู่
จ้าทั้งเอินละ
จ้า
เป็นหยังดอกคนเรากันละเนาะ
ครับ
จ้า
ไม่ขายไม่ให้เพิ่นติดตาม
<chuckles> อาแม่ไปนั่งท่าเด้อแม่เด้อ ฟ้อนให้มันม่วนเด้อแม่เด้อแม่ จ้า ม่วนพร้อมได้โชคได้ลาภพร้อมเนาะ
บิ๊กโพนะครับซื้อบนนะครับ
<chuckles> มาแต่ไสอ้าย
มาจากอำเภอบ้านไม้เทพพจน์ครับ
บ่ มากับแม่นี่บ่
ครับครับมาเที่ยวที่สามแล้วครับ
อ๋อ เที่ยวที่สาม
ครับ
ได้โชคบ่ค่ะได้โชค
เที่ยวที่สองเนี่ยเพิ่นถืออยู่เพิ่นถือน้ำอยู่
บ่
ถือน้ำทุกคนนั่นแหละมาตรการสามที่คน
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ได้หมดอยู่บ่
ครับผมผมบ่ได้น้ำเพิ่น
อ๋อ ติ
ครับ
เอาคือบ่เอา
ได้ได้ตัวเฉียดๆนะ
อ๋อ ติ
ครับ
มื้อนี้เอาตัวตรงๆเด้อ
ได้ไปอยู่ด้วยผมจับตัวผิดนะครับ
บ่
ได้ได้ไปอยู่เลขนะแต่
โอ้
ตอนที่ซื้อไปจับเลขผิด
บ่
ครับ
โอ้ เสียดายเนาะ
ว่าหยัง
จ้ะ
แล้วงวดนี้ล่ะสิได้
งวดนี้เอาสามตัวตรงเลยเด้อ จ้ะ
ได้สามได้สองตัวลงมาเนี่ย
จ้ะ
ครับผม
มื้อนี้ขอให้ได้ ขอให้แตกอีกเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เมื่อกี้เนาะน้องแต้วเนาะห้าศูนย์สามตรงๆเลย
ครับผมครับผม
กับแปดเก้านี่เขาเจ้าได้เต็มกัน จ้ะ จ้ะ มื้อนี้ขอให้มันๆ
ครับผม
จ้า
ขอบคุณครับ
จ้า ค่ะ เอฟ ซี เนาะก็แจ้งข่าวบอก เอฟ ซี ก่อนเนาะว่าบรรยากาศนะคะที่เรือเนาะบรรยากาศที่เรือนะคะ ก็คึกคักนะคะ ผู้คนเดินทางมาเยอะมากเลย สวัสดีจ้า จ้า มาดนแล้วบ่ค่ะ
มาแต่มื้อเช้านี่ฮอดมาในวัดนี่สองคนแรกเลย
บ่โอ้มาฮอดสองคนแรกเลย
จ้ะมาตามอำเภอนาโพค่ะ
อำเภอนาโพ
ค่ะ
ได้โชคได้ลาภบ่ค่ะเมื่อกี้นี่
อะไรก็
ได้โชคได้ลาภนำหมู่บ่ค่ะ
อ๋อบ่ทันได้ค่ะหัวเต้าหู้
หัวตะฮู้
หัวเต้าหู้มื้อแรกอะค่ะ
โอ้ก็เลยได้สิมามื้อนี้เนาะ
ก็เลยมา ได้ยินจากข่าวช่องเพิ่นถ่ายน่ะค่ะ
โอ้จ้ะมันหลายช่องเนาะ
ค่ะ
หลายช่องนะคะ ที่มาถ่ายนี่
อ๋อช่อง ช่องนั่นล่ะช่องที่เพิ่นมานั่นผู้ชายนั่นน่ะค่ะ
จ้ะจ้ะนั่นล่ะหลายหลายช่องเลยมาทันได้หมดจ้ะในช่อง YouTube อะ
ค่ะ มานี่ล่ะค่ะครั้งแรก
จ้ะครั้งแรก
ค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกแล้วก็ขอให้ได้เด้อเพราะว่าแม่แม่ร่างทรงกับน้องแต้วงวดเมื่อกี้เขาให้ห้าศูนย์สาม
อ๋อ
นัดปล่อยมื้อนี้
อ๋อมาปล่อยมื้อนี้ติค่ะสาธุให้ได้นำเด้อค่ะ
เขาสินัดปล่อยมื้อนี้จ้ะโอ้ยเขาเจ้าแตกกันสวดๆจ้ะ
ค่ะค่ะ
ถึกกันหลาย
ค่ะ
จ้าขอให้โชคดีเด้อค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า นะคะ ก็พูดคุยเนาะบางคนก็เพิ่งมานะคะ เอฟ ซี บางคนเพิ่งมา บางคนก็มาหลายรอบหลายครั้งก็ได้โชคได้ลาภหลายครั้งนะคะ เอฟ ซี เนาะอ่าให้ชมภาพบรรยากาศก่อนนี่ก็จะเป็นโรงทานนะคะ โรงทาน <laughs> นี่คนเริ่มแน่นแล้วเนี่ย
พระฤาษีนี่ว่าพระฤาษี
ฤาษีมาเนาะ
เออพูดในพระฤาษีอ่ะ
พระฤาษี
เออนี่พวกพระฤาษี
บ่
พระฤาษีกับม้าตลอด
จากทางใดบุ
นั่นเด้
จ้า
มีว่าเมียพระฤาษีก็ได้ <laughs>
มาทุก
เออ
ทุกทั่วเนาะ
เออคือทัวเว้ย
คึกคัก จ้า
บ้าวติดกันมามาตีบ้าวติดกัน
มามาจ้ะกำลังประชุมอยู่
บ้าวติดกันนะ
จ้าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
เออ
กะประชุมอยู่ติดประชุม
คนมาตะโดนนะดัวมาตะเอาเงี้ยกันเห็นเงี้ยบ่น่ะบ้าวติดกันน่ะ
เออค่ะเดี๋ยวก็ตามมานำก้นน่ะจ้ะ
บ้าวติดกัน
จ้ะเลาภาระหลาย
เออพระลาหลัง
ราชการจ้ะ
เออ
อ้ายมาจักเทื่อแล้วค่ะนี่
มาสามเทียนี่แล้ว
บ่
มาตะเอาเงี้ยขึ้นไปเลยบ่ได้เลยก็เป็นจักเกีย
ตั้งแต่มีเรือนะ
เออจะมีเงี้ยน่ะตะกี้มันอยู่พุ่น
เอ้า เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดบ่ทันได้ได้นำหมู่
ฮะ
เป็นจั่งใดคือบ่ได้นำหมู่
บ่ได้แล้วเพิ่นมาบ่พอกันจักเตียมาบ่สม
บ่
เออตะกี้อยู่พุ่นเพิ่นแห่เข้ามาก็บ่เห็นจักเตีย
เออ จ้ะ
มาสองเตียสามเตียนี่แหละ
เออ
นี่ละเตียสอง
จ้ะ
เอาสิแก
มื้อนี้มาขอให้ได้เด้อค่ะเด้อ
เออได้ซะ
จ้าเพราะว่าแม่เขาสิมานัดปล่อยมื้อนี้น้องแต้วค่ะนะคะอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศเนาะคะท่านผู้ชมเนาะโอ้ยอ่าแดดเริ่มแดดแล้วนะคะค่ะท่านผู้ชมร้อนมากนะคะโน่นเรือ อือฮึ สวัสดีจ้าคุณพี่
จ้าสวัสดีจ้า
มาจากทางไหนน้อค่ะ
มาจากไรมาดจ้ะ
ลำมาด
จ้ะมาเป็นมา
โอ้ ลำปลายมาศ
จ้ะ
บุรีรัมย์
จ้ะ
พี่น้องกันบ่นี่
จ้ะ
เออ <chuckles>
มานำกันนั่นแหละจ้ะ
อ้อ บ่
จ้ะ
<chuckles>
เห็นเขาว่านี่ก็เล่นนับมาเบิ่งน้ำเพิ่น
โอ้ หัวแต่มาบ่คะเนี่ย
เห็น จ้ะพ่วมแต่มาจ้ะเห็นในโทรศัพท์
โอ้
เห็นในโทรศัพท์นั่นล่ะ
อ๋อ เห็นในโทรศัพท์ในช่อง
จ้ะ
จ้ะ
ของน้องแต้วนั่นล่ะ
มื้อนี้ โอ้ ได้ข่าวเนาะเพราะว่าแตกสามตัวเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะแต่สามตัว
ค่ะ ได้นำหมู่บ่ค่ะ ได้เบิ่งในช่องนี่ได้บ่
บ่ได้บ่ฮู้กำลังฮู้ตอนออกแล้วเขาว่าของน้องแต้วเขาว่าคนในบ้านเขาจ้ะ
โอ้ตอนออกแล้วไอ้ตอนบ่ทันได้ออกบ่รู้
จ้ะบ่ทันฮู้กำลังฮู้
โอ้เสียดายเนาะ
จ้ะฮู้ตอนออกแล้วก็ยังว่าก็เลยมานี่แหละเห็น
ค่ะ
นั่นน่ะ
มามื้อนี้ได้แท้ล่ะ
จ้ะขอสมพรปากเขาว่าจัง
เพราะว่าเพิ่น รู้อยู่บ่ว่าสิมานัดปล่อยมื้อนี้ พี่รู้บ่ รู้เนาะ
ฮู้อยู่
จั่งได้มาเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
อืม
แม่นค่ะ เพราะว่า
พอได้จังไดเนาะ
เพราะว่าน้องแต้ว อั่น เลามี มีท้องเดะ ท้องอ่อนอ่อนน่ะ
จ้ะ
แม่มารเนาะก็สิให้โชคลาภแม่นเดะเนาะ
แม่นแม่นคือสิแม่น
จ้ะ อั่น หนูเชื่อว่าหลายหลายคนที่มานี่ก็คือได้อยากได้โชคได้ลาภเนาะค่ะเนาะ
จ้ะแม่น
เพราะว่ารู้จากข่าวแหน่ อิหยังแหน่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ถูกสามตัวตรงเดะเนาะ
จ้ะ
ไผสิบ่อยากได้เนาะ
แม่น
แม้แต่แอดมินก็อยากได้คือกัน
จ้ะ
<chuckles> แต่ว่าหนูก็บ่ได้ซื้อบ่ได้เล่นเป็นปีแล้วหนูบ่ได้ซื้อเลข
แม่น อ๋อ
บ่มีดวง เออ พอได้หา ได้ห้าสิบบาทก็พอมีแรงบ่คะ
คนเฒ่านี่ก็ดีใจแล้ว
แม่นค่ะ เดี๋ยวท่าจักหน่อยเนาะ
จ้ะ
จ้ะ ท่าจักหน่อย
จ้ะ
มีกลองยาวพร้อมเด้อค่ะแม่
อ๋อ
กลองยาว จ้า <chuckles> ขอบคุณหลาย ๆค่ะ
จ้าจ้ะ
จ้ะ มามื้อนี้ขอให้ได้โชคได้ลาภกันซุคน
จ้ะ
จ้า
มา
<chuckles>
กัน หมาน
จ้า
หมานทุกคนนั่นล่ะ
หมานทุกคนเนาะค่ะ คนที่มามื้อนี้ขอให้หมานกันทุกคนนะคะ ขอให้ได้สามตัวสองตัวเนาะค่ะเนาะ ขอให้รวยๆ ขอให้ได้ปลดหนี้เนาะค่ะเนาะ สาธุจ้า <chuckles> ขอบคุณจ้า ค่ะ อยาก ตอนนี้ก็ อ่า คนลูบก็ลูบนะคะ เอฟ ซี เนาะ อ่า คนที่ อ่า ยังรอเลขของน้องแต้วก็รอนะคะ คนที่มาลูบก็ลูบนะคะเนี่ย นี่ลูบแป้งนะคะนี่ลูบแป้ง เห็นบ่จ้ะ บ่ทันเห็น
เดี๋ยวนาทีซ่อมนาที
ต้องลูบหลายๆอ่ะ ใส่แป้งหลายๆนะคะ นี่ๆๆ อันน้ำเลือดกับขาวจูนพูนเด้อ เอฟ ซี เนาะ <chuckles> ขาวจูนพูนนะคะนี่แป้งนะคะ ลูบนะคะ ลูบเรือนะคะ ขอโชคขอลาภเพราะว่าเขาเจ้าว่าเรือนั่นให้โชคให้ลาภตั้งแต่ขึ้นบ่ทันได้ขึ้นจากน้ำนะคะ ยังไม่ขึ้นจากน้ำเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ให้โชคแล้วนะคะ งวดสามหนึ่งเนาะ งวดที่สองก็คือแตกสามตัวตรงนะคะ นี่นั่งรอนะคะ ทั้ง
บ่ได้ ฮะ
สองสอง
อันนั้นเขาก็ว่าหาอันนั้นเขาก็ว่าสอง
ตัวไหนเนาะ เห็นตัวไหนแม่
ว่ามันเห็นหาศูนย์เหรอ
หาศูนย์บ่
จ้ะ
มองแม่ซี่เมื่อกี้เนี่ยบ่
แม่น แต่ว่ารูปอยู่หันถ้าแป้งมาหันเพิ่นก็เห็นหาศูนย์ได้แม่เห็นหาศูนย์นะ
ไผรูปแม่บ่
แม่นแม่รูปแป้งที่หมองหัวเพิ่นน่ะนะ
บ่
แม่นเห็นหาศูนย์
บ่
จ้ะ วักสีนั่นว่าว่ามันคักล่ะ
บ่
ยิ่งรูปยิ่งตะขึ้นแห้งไหม
เตี้ย
มันนี่เขาเจ้าเบิ่งน้ำกันใจสี่หาคนเบิ่งน้ำหันเพิ่นก็ว่าแม่นยิ่งรูปยิ่งคักกันว่า
บ่ไปเบิ่งใหม่บ่แม่
ฮะ
ยังอยู่บ่นี่ไปเบิ่งใหม่บ่
แต่ว่าอยู่หม้องหันล่ะ
อยู่หม้องหันหนูบ่รู้แล้วเนาะอยู่หม้องใด
อ่า
เพราะว่าบ่ได้เห็นนำแม่เนาะ เห็นคักแม่นบ่แม่สองตัวนี่บ่
แม่นเห็นสองตัวมีสองตัว
โอ้เห็นสองตัว
เห็นหาศูนย์
เห็นหาศูนย์สองตัว
แม่น หาหาทั้งหน้าศูนย์ทั้งหลัง
รูปหัวเรือ หาทางหน้าศูนย์ทางหลัง
แม่น
โอ้แม่มาแต่ไสนี่
มากับประทายจ้ะ
อ๋ออำเภอพะไทย
จ้ะ
มาจักเทื่อแล้วค่ะแม่
หัวหัวก็มานี่แล้วได้เบิ่งเป็นเป็น
หัวแกมา
เอฟ ซี น้ำเพิ่นเบิ่งน้ำเพิ่นนะในโทรศัพท์นะเบิ่งเพิ่นติดตามเพิ่นนะ
อ๋อ ค่ะ จ้า
ก่อนมานะได้เจ็ดเก้าแปดแต่บ่ซื้อ
เด้
บ่ แม่บ่
จ้ะเบิ่งเพิ่นในโทรศัพท์ว่าจะนี่ก็ติดตามเพิ่นก็เลยอยากมาเห็นเพิ่นก็เลยมานะ
อะไรเจ็ดเก้าแปด แต่บ่แต่บ่ได้ซื้อแหมบัดเลขออกแล้วเขาเขียนไว้ของท้ายถูก
เห็นอยู่เรือบ่แม่
แม่น
เห็นแล้วบ่งวดนี้
วันนี้เขาได้ไปหัวก็มางวดก้อนงวดที่ออกนั่นน่ะเจ็ดเก้าแปดน่ะ
วันนี้เจ้าจะเฮ็ดไว้ได้บ่
งวดนี้เห็นแล้วบ่
บ่ทันได้หาบ่ฮอมาถึงเดี๋ยวนี้
อ๋อหัวแต่มาฮอด
เจ้าอยู่ไสนี่ อ๋ออันนี้อยู่ไกลอยู่บ้านปัดไทยพะนะ
โอ้ จ้า
จ้ะเบิ่งโทรศัพท์กันแล้วเบิ่งเพิ่นก็จะติดตามเพิ่นก็เลยอยากมาเห็นเพิ่นนะก็เลยมา
อืม เห็นแค่สองตัวนี่บ่
แม่นเห็นของสูง
โอ้ยควันธูปเนาะ ควันธูปหลาย งวดก่อนก็บ่ได้นำหมู่บ่
บ่บ่ทันได้จักเที่ย
แต่ว่าเห็นในโทรศัพท์นั่น บ่ไอ้ห้าสามศูนย์น่ะบ่ทันได้เห็นนำหมู่บ่
บ่บ่ทันเห็นเที่ย
โอ้เสียดายเนาะ
ยังว่ามาแต่นี่โอ้ยเพิ่นให้แน่ใครสนุกว่ามามามาลูกก็เห็นขึ้นเลยใคร
ค่ะ โอ้มารูปแล้วก็ขึ้นเลย
เห็นขึ้นเลยยิงลูกยิงก็ขึ้นกับตัวบักใหญ่เลย
ตัวบักใหญ่เลย โอ้ เห็นตัวบักใหญ่เลยมาจากประเทศนะคะ เอฟ ซี เนาะ อันกับ
มาไกลซ้ำนี่
นี่เขา เอาขึ้นมามาวันที่เท่าไหร่นี่
ติดตามตลอด
หนูก็จื่อบ่ได้ จ้าเพราะว่าหนูก็หัวแต่มาคือกัน <chuckles> อัน
เรา สองงวดสามงวด
นะครับขอบคุณไลค์ขอบคุณแชร์นะครับขอบคุณไลค์
โอ้ยควันธูปนะคะ เอฟ ซี ควันธูปควันธูปนะคะ เอฟ ซี เอ้ยนะคะเนาะ หายใจบ่ออกแล้วบัดนี้ นี่ นะคะ ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้งมงายนะคะ เอฟ ซี เนาะก็ เรือให้โชคเนาะเรือให้โชคแล้วก็จะมี
โอ้ยไฟไหม้แล้ว
เอาน้ำมาดับแน่นั่น
ไฟไหม้
<chuckles> ธูปหลายๆมันก็เลยไหม้ อืมอืม
เยอะเกินไปเลยเกิด
ธูปเยอะ จ้ะ โอ้ยแสบตา ควันธูปหลายๆเดี๋ยวออกมาข้างนอกดีกว่าเนาะ เอฟ ซี เนาะ เฮ็ดหยังแม่เฮ็ดหยังเนาะ
ทำมาทำบุญร่วมเพิ่นนี่ล่ะ
อ๋อมาทำบุญร่วมเพิ่น
จ้า
แม่มาแต่ไสคะ
บ้านหนองไส้ใกล้ๆติดกันนี่ล่ะ
บ่
จ้า
อ๋อไปทำบุญ
ทำบุญเพิ่นว่าอันนั้นเพิ่นว่าสิมาลำมานะก็อยากมาร่วมมาทำบุญหาโชคหาลาภให้เพิ่น
อ๋อจ้ะ <chuckles> งวดที่ผ่านมาได้บ่แม่
บ่
บ่
ได้บ่ผู้ใดผู้บ่ ได้อยู่สิบบาท
บ่
ดวงบ่มีล่ะได้สิบ
สามตัวบ่แม่
บ่
สองตัว
สองตัวแล้วล่ะสามศูนย์นั่นแหละ
อ๋อ
เจ้าของบ่เคยเล่นเนาะ
งวดนี้ขอให้ อ๋อเจ้าของบ่เคยเล่น
มันบ่
ก็ยังได้เนาะสิบบาทเนาะ
เออ
<chuckles> บ่เคยเล่นยังได้
จ้า
จ้ะมื้อนี้ขอให้ได้สามตัวเด้อแม่ จ้า <chuckles>
ดีเป็นเอาอัน
จ้ะอ่ะแม่ไปทำบุญ โอ๊ยบ่ไหวแอดมินบ่ไหวแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ ควันธูปเยอะนะคะหายใจก็แทบบ่ออก นะคะ เนี่ยผู้คนเดินทางมาเยอะนะคะหลั่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเต็มวัด นะคะแน่นวัดเลยนะคะ อืม ให้ดูบรรยากาศเด้อ เอฟ ซี เนาะ คนมาหลายนะคะ เนี่ยหลั่งมาเรื่อยๆนะคะหลั่งมาเรื่อยๆ <laughs> โอ๊ยกำลังลงรถนะคะเนาะ มาขอโชคขอลาภบ่แม่
โอ้ยได้ยินข่าวเอ้ยมากน้ำเพิ่นนะไม่โชคไม่ลาภ
อ๋อได้ยินข่าวโอ๊ยจ้ะเอาไปไปแม่จ้ะ จ้า
มาเพิ่นไห้
จ้าให้แน่นอนล่ะค่ะมื้อนี้ นี่ เอฟ
กูละไปหาหมองนั่งกูละ
<laughs> คนหลั่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี เนาะ
โอ้สนุก
แอดมินอยู่ไม่ได้นะตรงนั้นเนาะควันเยอะนะคะควันเยอะมาก
น้ำมันมาแต่ทางทางทางเหนือผมแล้วว่า
หายใจบ่ออก นะคะ
มาหลายอยู่เด้ฟังบอก
อันนี้ก็คือแจ้งข่าวให้ เอฟ ซี เนาะ ทราบนะคะว่า อ่า น้องแต้วนะคะ ที่ให้แตกสามตัวนะคะ แตกสามตัว ตรงนะคะ
ตลาดไทย
ก็นัดปล่อยวันนี้นะคะ
แต่
เอฟ ซี รอดูรอชมนะคะ ท่านใดที่มาไม่ได้นะคะ ก็ชมทางบ้านนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแอดมินนะคะ
แต่ก่อนเคยเฮ็ดงานนำกันอยู่งานป้องกันเทศบาลเคยส่งงานอยู่ แต่ว่าไงเกษียณแล้วเราเราบ่ทันเกษียณ
หาคนลังมาลังมา
หลั่งมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
มาเรื่อยๆแล้ว
ก็แม่นถูกกันเบิดนี่ก็คือสิ
เดินเดินมาคือจะแคบ
สุดยอดเลยเด้อน่ะ
เนาะ
เออ
สุดยอดแล้วหนูว่า
นี่ล่ะเป็นวาสนาของบ้านปากข้าวก็ยังว่า
อีหลี เออ
แม่
สะพัดเพิ่นเอาเหี้ยขึ้นมาเนี่ย
มันเยอะเยอะโพด พอเยอะปุ๊บถ้าเพิ่นบอกเป๊ะเข้าสองตัว
ว่า โอ้ย
โอ้โห
สุดยอดเลยที่เนี่ย
เรือโผล่ขึ้นมาแล้วก็บอกปั๊บเลยแม่นบ่
สองงวดสองนาทีเอาเงิน
เออ
สองงวดซ้อนแล้วบ่ค่ะ
มาห้อมเพิ่นซื้อ
แม่นแม่น
ซื้อเดินวัดต่ออีกด้วยหรอ
แต่ปานนั้นเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้เงินหลายแล้วว่าแม่นติเบิ่งในไอ้คลิปนั่น
โอ
หลายแล้วหลาย
เออ้ ก็แม่นงวดนี้เป๊ะอีกนะมึงเอ้ย
บ่แม่นธรรมดาเดะเนาะ
จังหวะ
บ่แม่นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นรวยเลยว่ะ
โอ้
เรือให้มาให้โชคอีหลี
เพราะว่ามีแต่คนศรัทธาเนาะ
แม่นค่ะเนี่ย
เออ
บ่ได้ว่า
ผู้ใดก็อยากได้โชคได้ลาภเนาะล่ะ
บ่บ่ได้ว่างมงายเนาะเอื้อยว่าเนาะ
เออบ่งมงายดอก
บ่งมงายดอกเขาเจ้าให้โชคเนาะ
เออ
ว้ายบ่แม่นงมงายนี่เด้อนี่
เพิ่นให้โชคเนาะเฮามาหาเงินเนาะเออได้
จ้า
คนทุกข์คนยากเฮานี่แหละนี่แหละแนวพึ่งพา
โชคกับเพิ่นเฮาก็ถูกเนาะเว้ย แม่น
แม่นค่ะ
เฮาแฮ่งมีหนี้มีสินหลาย
แนวคิดต่อแนวพึ่งพา
จ้า
กัน
ถูกเด้อเว้าถึงก็เลย
อย่าวางงมงาย
<chuckles>
เป้าหมายอันเดียว
ได้นำเขาบ่ค่ะ
อยากได้คือกันบ่ได้
คันว่าพวกเฮางมงายเนี่ย
รู้ข่าวก็เลยมานี่แหละ
คันว่าพวกเฮา
โอ้ติ
เออ
งมงาย
มาแต่ไสคะเนี่ย
เพิ่งรู้ข่าวกับเขา
ใจมาให้เต็มรถ
มาแต่ไสคะเนี่ย
มาจากประเทศพุ่นน่ะ
โอ้ประไทย
บ่แม่นใกล้ๆเว้ยเออ
เนาะไกลเติบ
จ้ะไกลอยู่ถึงหิวข้าวนี่แหละ
โอ้ติ
อัน
จ้าแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ
จ้ามาแต่เช้าๆพุ่น
ขายเด้อบัตร
จ้า
คันว่า
อ่าโรงทานมาแล้ว
นานน่ะมันเป็นอย่างสั้น คันเรียกบ้านปลาข้าวมาอย่าขายเด้อว่าติ ขายอยู่แต่ว่าขายบาทละสี่บาทห้าบาทนี่ว่าติ
<chuckles> พ่อค้า
บาทละยี่
<chuckles> พ่อค้าขาย
โอ้
ขายเครป <chuckles>
เทียบจ้าเทียบขายให้แต่คนซื้อเด้อ
คนบ่ซื้ออย่าขายติ
คนบ่ซื้อบ่ได้ขายให้
<chuckles>
ขายบ่ยากเอาเงินมาแล้วเอาของไปจบ
จ้า เครปลุงหยังเนาะค่ะเนี่ยพ่อหยัง
<laughs> พ่อใหญ่ตีหวย
ชื่อพ่อหยัง บ่ <laughs> มาอุดหนุนได้เด้อ เอฟ ซี อยู่ไกลเนาะ
ครับ
<laughs>
โอ้มาแต่ใส่นอนนี่แม่นักข่าวข่าว
นี่เด้อจ้าเนี่ยมณี channel เด้อ
โอ้จ้า
ช่องมณี channel จ้า
โอ้
<laughs>
โอ้ตกใจตัวสันเมื่อเนี่ยในนี่
เอฟ ซี บ่บ่จ้าบ่ดีอยู่บ่เป็นหยังจ้าจ้า
เจ้
อัน เอฟ ซี ท่านใดเนาะที่มาก็อุดหนุนเครปของ ลุงนี่เด้อนี่เนี่ย
จ้า
เครปญี่ปุ่นนะคะ เอฟซี
เก็บญี่ปุ่นคนลาวขาย
จ้าคนลาวขายว่าซั่นว่า เนาะ
เก็บพญายซี่หวย
แดดก็ออกแล้วนะคะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวคนกะอังนะคะคนกะหลายนะคะ อันนี้ก็ต้องรอน้องแต้วเนาะรอน้องแต้วนะคะ เอฟ ซี ยังเดินทางยามายังไม่ถึงนะคะน้องแต้วจะ ปล่อยให้วันนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาแอดไม่ได้มา
อยู่แต่บ้าน ตามเพิ่น
งวดที่ผ่านมาเนาะห้าศูนย์สามนี่แอดไม่ได้มาเด้อนะคะเพราะว่า อ่า
บ้านนี้เขาจังได๋มาบ้าน
ติดธุระนะคะก็ยังไม่ได้มามาให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกเนาะ สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ
เมื่อว่าสั้นสิ
มาตามให้ เอฟ ซี เนาะ น้องแต้วมีอยู่แล้วในใจนะคะเลขนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ในวัดนี่
เลขมีแล้วในใจ แต่ยังไม่ปล่อยก็คือนัดปล่อยวันนี้วันที่ห้านะคะ รวดเดียวจบเนาะค่ะเนาะ มานัดปล่อยที่เรือนะคะนัดปล่อยที่เรือ
คือบ่จอดออกไปหาของตาเนี่ย
ค่ะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยว
ฝนตกตั้งแต่ยัง
แบตแอดมินจะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวไปชาร์จแบตไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวแม่ร่างมาแล้วก็น้องแต้วมาเดี๋ยว อ่าไม่ได้ภาพให้ เอฟ ซี เนาะไม่ได้ตัวเลขให้ เอฟ ซี เนาะ ค่ะเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะคะยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว อ่าจะให้ท่านผู้ชมอ่ารับชมใหม่เนาะ หรือว่าอาจจะเป็นไลฟ์สดหรือว่าจะเป็นคลิปก็ได้นะคะเนาะ
โอ้ตกข่าว
เดี๋ยวแบตหมดนะคะ ไปชาร์จแบตไว้ก่อนนะคะคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะคะที่รับชมช่องมณี channel นะคะลาท่านผู้ชมไปก่อนจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
งานพวกนี้เขา เขามาตกข่าวหรอก เอาเตี้ย บ้านเขาอยู่แถวนั้น